ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เฮ็ดกับข้าวอีสานค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิพาไปเฮ็ดอิหยัง ไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง รับรองว่าแซ่บ ก่อนอื่นเฮาก็มาหั่นผักกันซะก่อนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิอ่อมเนื้อแบบขมค่ะพี่น้อง คืออ่อมขมบ้านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มใส่ผักรวมค่ะ ก็จะมีแครอท มีกะหล่ำม่วง มีกะหล่ำขาวค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักชีต้นหอม ผักอีตู่ค่ะ แนวขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง เอา เดี๋ยวมาหั่นผักให้มันแล้วกันค่ะ เครื่องที่ยายจิ๋มสิตำใส่ค่ะ มีตะไคร้ มีใบบักกูด มีบักพริก แล้วก็หอมแดงค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาหั่นกันซะก่อนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือใบผักอีตู่ค่ะ เอาวางไว้ซะก่อนค่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมาหั่นฮากผักชี ตะไคร้กัน ใบบักกูด ตำซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาตำซอยยายจิ๋มค่ะ ผักชีต้นหอมที่ยายจิ๋มหั่นแล้วค่ะ เตรียมไว้แล้ว พร้อมด้วยใบแมงลักค่ะ โปะอยู่หน้านี่ อ่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาหั่นแนวสิไปตำกันบัดนี้ค่ะ ใบบักกูด ฮากผักชี ตะไคร้ค่ะ หั่นแล้วเฮาก็สิไปตำกันเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมเครื่องแล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็สิมาหั่นเนื้อกันค่ะ ค่ะ ยายจิ๋มหั่นเนื้อ เวลาหั่นเนื้อ เฮาเบิ่งเส้นเนื้อแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เฮาต้องตัดทางขวางค่ะ อย่าสะไปตัดทางยาวเด้อพี่น้อง มันเหนียว นี่ค่ะ เนี่ย ยายจิ๋มก็สิหั่นทางขวางค่ะ หั่นทางขวางเส้นมันเด้อพี่น้องเด้อ เคล็ดลับ เนื้อมันก็สิบ่ได้เหนียวค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มหั่นแล้ว ก็สิไปปรุง แล้วก็สิเอาไปตั้งไฟค่ะ มาปรุงกันค่ะ ชูรส ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง คนอร์ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แซ่บนำตัวนี้ล่ะค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็เอาไปตั้งไฟค่ะ เนี่ย คั่วเนื้อให้มันสุกซะก่อนค่ะพี่น้อง แล้วเราก็จั่งสิมาเอาผักใส่ค่ะ อันนี้คือขวดดี ขวดดีบ้านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ส่งมาจากบ้านเฮาเลย ยี่ห้อบ้านเฮาเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย ยายจิ๋มก็ซื้อมาขวดบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง มันยังบ่ได้ซื้อดู ดนๆ เห็นเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องคะ อ้าว ใส่ดีลงไปแล้ว เฮาก็สิมาใส่ผักรวมค่ะ เพราะว่าเนื้อยายจิ๋มสุกแล้วค่ะพี่น้อง ผักกะหล่ำก็ยุบแล้วค่ะพี่น้อง มาใส่ผักชีต้นหอม ผักอีตู่ลงไปค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง คนๆ ให้ผักยุบก็แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง หลายหลาย ตักบ่หมดดอกพี่น้อง นี่ก็จานถ้วยบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้องคะ มาแซ่บๆ นำยายจิ๋มค่ะพี่น้อง อ่อมเนื้อขมค่ะ มื้อนี้ใส่ผักรวม สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มากินอ่อมขมนำยายจิ๋มค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ใส่เพี้ยเด้อค่ะ อยู่เมืองออสเตรเลียบ่มีเพี้ยค่ะ ใส่แต่ดีพี่น้อง มา แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ผักรวม มีหยังก็ใส่ลงไปพี่น้อง ว้า แซ่บ ขมอ่ำหล่ำพี่น้อง อ่อมเนื้อออสเตรเลียพี่น้องคะ เนื้อมันสินุ่มๆ แซ่บคัก คันมีเพี้ยแฮ่งสิคักกว่านี้พี่น้อง น้ำมันก็สิได้แบบข้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้จิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ